อันต่อไปอยู่ที่ห้องนี้ ใช่ไหมเจฟฟี่ ใช่แล้ว หลักฐานอยู่ห้องนี้ ไหนล่ะหลักฐาน ข้างหน้าเองไง ข้างหลังเองอะ อ้าย หุย อันนี้โคตรโหดร้ายเลยอะเจฟฟี่ ใช่แล้วมันโคตรโหดร้ายเลย เหมือน จะมีใครตัด เรื่องแรกเรื่องไอ้เนี่ยพัดลมใบพัดมันไม่มีวันร่วงหรอก แต่มันมีใครก็ไม่รู้ ดึงปลั๊กมันหลุด แล้วมันก็ไปเฉือนคอคนหนึ่งอะขาดเลยเลือดเต็มเลย แล้วเขาก็ไม่เก็บกวาดด้วย แล้วเขาก็ปล่อยให้มันล้างแบบนี้เลยทำไมนายรู้จัง ฉันไปดูใน Google หรือ YouTube เนี่ยแหละ อ๋อ ได้ข้อมูลมาจากนี้ โอ้ น่ากลัวอยู่นะ ใช่ใช่ใช่น่ากลัวอยู่ แล้วมันยังหมุนด้วย ใช่ ที่สงสัยแล้วก็คือมันยังหมุน ใช่ใช่ใช่มันมีทางนะแล้วมันทะลุได้ไงวะ เออไม่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่ามันมีพื้นที่สามารถทะลุได้ นี่ก็เพ้อเจ้อเกิน ฉันไม่ได้เพ้อเจ้ออาจจะเป็นจริงก็ได้นะถ้ามันทะลุได้อะ ใช่หรือเปล่า ลองก่อนนะ อุ๊ย ลบเลยเดี๋ยว ตรงเนี้ยมันเหมือนทะลุได้เลย ย้ายร่างก่อนอุ้ยเสียวอยู่นะ น่ากลัวอยู่ หนึ่ง สองสาม ฉันตามไปดู โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย เอ้ยเจฟฟี่ตื่น เมื่อกี้ฉันว่าไปแล้ว โอ้อุปกรณ์ฉันเองน่ะ เรามาอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดี
ฉันก็รู้เหมือนกันนะ ที่นี่มันน่ากลัวมาก
แด
แสดงว่าเราต้องชกไฟฉายไป มันน่ากลัวจริงด้วย
เออยังไง
ไปงั้นไปกัน
อืมเออเออ
มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยมันมีสามทางไปทางไหนดี แล้วแต่ฉันนะ ขวาร้ายซ้ายดี ฉันไม่รู้ทิศทางซ้ายขวานี่หว่าไปทางนี้ก็แล้วกัน โอเคแล้วแต่เอง ไป เอ๊ะทางตันหรือเปล่า
ของแสบ ของแสบ
อ๋อทางตัน นี่นายอะไรเนี่ยเฮ้ย
บอกเมื่อวานนี่ยายเจ๊มีแต่ลูกใหญ่
ถีบทีหนึ่งเลยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ นายถีบฉันทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเปรี้ยวอ่ะ
โอ้ขอโทษ งั้นทางนี้แล้วกัน เจ้าสเก็ต งั้นแสดงว่าทางนี้แล้วกัน
ไม่กี่วันอ่ะ
ๆเพิ่งวันนี้
ลองชิมดิยังชิมไม่หน่อยเอา
ทางนี้
อะไร
เอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยตามมาเร็วเจฟฟี่เอ้ยทำไมอุปกรณ์เองมันชอบเปิดวะ
มะขามเปียกอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
กะทิ
เฮ้ย
นี่แบบเปรี้ยว
เหมือนว่าเราต้องไปทางไหนเนี่ยโอ๊ยไปไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ๊ย เดี๋ยวฉันจะลองผ่านนะ ผ่านตัวเฮ้ยนั่นมันรูนี่หว่า ไหนขอลองไปดูสิ
กินมะกะเพราไว้
เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่ดูเข้ามาเข้ามา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย เหมือนฉัน ทำไมฉันมาหยุดจุดเริ่มต้นเนี่ยเฮ้ยฉันต้องไปหาเจฟฟี่แล้วเหมือนฉันโดนสปอนเฮ้ยมันเจฟฟี่เฮ้ยไม่นะเฮ้ยแล้วมันเอ็งมาได้ไงนะมาเร็วอ๋อ ในจังหวะนี้แหละพุ่งไปเลย เฮ้ยฉันรอดเฮ้ยนายรอดเหรอโอ้ย ฉันต้องรอดทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันวิญญาณคนตายเฮ้ยใช่ใช่ใช่วิญญาณคนตายวิญญาณคนตาย เอ๊ะ
เลิกแล้ว
นี่ฉันจะมาบอกว่า ฉันขอบคุณมากมากมากเลยนะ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  ที่นายมันพาฉันไปสู่สุคติ เอ๊ะ
ไอ้บอสมันเอาบุหรี่ผมมาซ่อนตรงไหนวะแม่
ยังไม่ได้ซ่อนเลยอะไร อะไรของเอง
อันเก่าอ่ะ
เก่าอะไร
แม่เจอตรงไหนนะวันนั้น
เจอจะมุม
ที่ดาเป็ดเจดิวดี
อยู่ต้องทำไงต่อแล้วพี่แนน
อ๋อ โอ้ย เออฉันไปทำอะไรให้นายไปสู่สุคติเนี่ย อ๋อ นายทำไปฉันหลักฐานน่ะ หลักฐานเหรอ อ๋อ ฉันต้องไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค บ๊ายบายนะค่อยเจอกันบ๊ายบายเหมือนว่าเขาจะไปสู่สุคติแล้วนะ แล้วนั่นทางอะไรน่ะ นายลองไปเปิดสิ
ตรงนั้นนี่กินกดแต่ละกา
โอเคได้ เฮ้ยนั่นมัน
ใส่ตะกร้าไว้
อะไรวะน่ะ เฮ้ยฉันก็ไม่รู้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันคือความสว่างนะไปเร็ววิ่งไปเร็วเฮ้ย
บอกไม่กิน
ว้า